สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในรอบหลายๆสัปดาห์เลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับ ถ้าผมบอกไว้เลยว่าวันนี้ข่าวของสเปอร์เนี่ย จะเป็นเรื่องราวภายในสโมสรนะครับ ก็จะมีเรื่องดีลนะครับที่จะเกิดขึ้น เรื่องราวของอันโตนิโอคอนเต้นะครับที่เป็นข่าวกับยูเวนตุส คอนเต้จะต่อสัญญากับสเปอร์หรือไม่นะครับ นี่คือสิ่งที่แฟนสเปอร์เนี่ยไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่นะครับ บทความหลากหลายมากนะครับในคลิปนี้นะครับ รวมถึงอนาคตของแฮร์รี่เคนนะครับ คือบางครั้งต้องชื่นชมบรรณาธิการข่าวนะ บางคนเขียนออกมาเนี่ย มันก็จริงอะ ว่าทำไมเคน กับบาเยิร์นมิวนิกถึงต้องคุยกันล่วงหน้า แล้วบาเยิร์นมิวนิกมีอะไรให้เคนบ้าง ซึ่งเขาได้ทุกปี ตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาคิดนะครับ แต่การทำงานของคอนเต้ ต้องมีสัญญาระยะยาว และเขายังไม่ต่อสัญญาใหม่ ท่านคิดว่านักเตะเวลานี้ผมบอกได้เลยนะ สเปอร์เนี่ยผู้เล่นแทบจะทุกคนเนี่ยกลับมาเล่นได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะเอริกไดเออร์ แล้วก็พวกนักเตะหลายๆคนนะครับ ก็ผมจะบอกเลยว่าผลงานของสเปอร์เนี่ย ดูที่อันดับตารางคะแนน นะครับ สเปอร์ยอดเยี่ยมมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรสเปอร์กันในช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่บทความนะครับ เป็นบทความของอาเมเมียนะครับ ได้เขียนไว้ใน The Atlantic นะครับ เรื่องราวของเจเมนเดโฟนะครับ ซึ่งเป็นโค้ชนะครับ เยาวชนของสเปอร์เนี่ย เดโฟรับจ็อบนี้อยู่นะ เขาให้สัมภาษณ์กับ Channel โฟร์ Sport Channel โฟร์ Sport เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ยังไงอะเดโฟอ่ะเขาบอกว่า วันนี้ เอริกไดเออร์นะครับเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งนะครับ ก็กลับมาแกร่งจริงๆนะครับ ในยุคของคอนเต้นี่แหละนะครับ เดโฟกล่าวว่าตัวของเอริกไดเออร์วัย ยี่สิบแปด ปีนะครับ ได้ลงสนามในเกมกับทีมชาติอังกฤษทั้งสองนัดเลยนะ ผลงานดีระดับหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตาม partner ของเขาคือแฮร์รี่แม็กควายเนี่ย มันมีจังหวะที่พลาดนะครับ ดังนั้นแต่ว่าในสื่อต่างประเทศก็ยังชื่นชมนะ ว่าเอริกไดเออร์เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งนะครับ เดโฟพยายามอธิบายนะครับว่าวันนี้ ตัวของเอริกไดเออร์แข็งแกร่งขึ้นและเขาเนี่ยเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษ ผมคิดว่ามันส่งผลมาจากการที่คอนเต้เนี่ยคุมสเปอร์นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งนะครับแนวคิดในการใช้ในการวางแท็กติกให้เอริกไดเออร์แข็งแกร่งขึ้นเขาดูฟิตเขาดูเป็นผู้นำ และที่สำคัญก็คือเป็นคนสำคัญของทีมชาติอังกฤษนะครับนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วนะครับตัวของเอริกไดเออร์เป็นผู้เล่นชั้นยอดนะครับแล้วเขาควรที่จะจริงๆนะ การเซ็นสัญญากับเอริกไดเออร์เนี่ยแน่นอนครับถ้าเกิดเขาไม่เจ็บนะมันก็เป็นอะไรที่คุ้มมากสำหรับสเปอร์นะครับเวลานี้นะครับไดเออร์นะครับและก็ตัวของคอนเต้เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงของฟอร์มการคุมทีม องค์ประกอบที่ยอดเยี่ยมสำหรับสเปอร์นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับเอริกไดเออร์จะได้ไปฟุตบอลโลกไหมแต่ผมเชื่อว่า เดโฟพูดขนาดนี้ยังก็ติดทีมชาติอังกฤษรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็สโมสรสเปอร์ครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าตามรายงานจากกาซ t ตาเดโลสปอร์ตนะครับสื่อในอิตาลีนะครับรายงานว่าสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับเตรียมเซ็นสัญญากับโซยุนคูซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับและอาจจะเป็นเงื่อนไขแบบฟรีๆหรือเสียเงินเนี่ยอันนี้อยู่ที่อินเตอร์เขาเลือกนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในกาซ t ตาได้บอกชัดเจนแล้วนะครับว่าสโมสรสเปอร์นะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับมิรันชิคากิเนียนะครับและอย่างหนึ่งชากิเนียเนี่ยกับปารีสเนี่ยดีลมันล่มเจ็ดสิบล้านปอนด์ล่มท่านจำก่อนวันตลาดปิดได้ไหม และอย่างหนึ่งนะครับในสื่อเขาบอกไว้ว่าแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานโซยุนคู เวลานี้ เขาบอกว่า โซยุนคูเนี่ย กับการเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้อาจจะเกิด ในเกมสุดท้ายไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่อินเตอร์มิลานจะเซ็นสัญญากับโซยุนคูเนี่ยวัยยี่สิบหกปีเองนะเขาบอกเลยว่า โซยุนคูเป็นกองหลังที่มีอนาคตที่สดใสมากและอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าอินเตอร์ได้ตัวของโซยุนคูไปจริงๆนะมันคือองค์ประกอบที่ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าโซยุนคูเองเนี่ยเป็นตำแหน่งกองหลังที่สมบูรณ์แบบนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยชากิเนียเนี่ยก็จะอำลาสโมสรอินเตอร์มิลานอย่างเป็นทางการเขามีภารกิจนะครับแล้วก็มีข้อเสนอจากสเปอร์แล้วนะครับก็ต้องรอดูกันเนาะก็ตัวของโซยุนคูไปอยู่กับอินเตอร์อินเตอร์ปล่อยชากิเนียให้สเปอร์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของริชาริสันกันนะครับก็ริชาริสันนี่ตั้งแต่เล่นเกมทีมชาตินี่ระเบิดฟอร์มสุดยอดเลยนะครับบทความนี้นะครับมาจากวิลบูชเชอร์นะครับก็ได้เขียนเรื่องราวของริชาริสันนะครับในช่วงของการออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับริชาริสันวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับก็ติดทีมชาติบราซิลนะครับและเขาเองเนี่ยก็มีส่วนนะครับในการยิงสองประตูในเกมที่เอาชนะกาหน้าได้สามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะ ตูนิเซียได้ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเขายิงอีกหนึ่งประตูนะครับให้กับทีมชาติบราซิลนะครับทีนี้ การเซ็นสัญญาของคอนเต้นะครับกับริชาริสันเนี่ยได้รับความชื่นชมมากผมจะบอกเลยว่าคือจริงๆอ่ะเขาเป็นอ่าริชาริสันเนี่ยลงสนามให้กับทีมชาติบราซิลเป็นนัดที่สามสิบเจ็ดนะครับและมันก็เป็นสิบประตูที่สิบหกนะในนามทีมชาติของริชาริสันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับริชาริสันยังมีภารกิจนะครับที่จะต้องอ่าเล่นให้กับสเปอร์นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยการการมาของริชาริสันเนี่ยส่งผลกระทบผลกระทบกับซอนฮึงมินแบบชัดเจนนะครับนั่นก็หมายความว่าในเวลานี้นะตัวของคอนเต้เองเนี่ยคือหน้าเป้าต้องเป็นเคนอยู่ละ แล้วเขาเนี่ยก็จะมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่กันนะครับก็ล่าสุดนะครับตามรายงานจากดาเลนวอชนะครับในเดียแอตแลนติกนะครับรายงานว่า ยูเลียนทิมเบิลนะครับกลายเป็นดิวอันดับต้นๆของโรม่าแล้วนะครับในสื่อต่างประเทศเขียนไว้ว่าทิมเบิลนะครับแหล่งข่าวจากแกสตาเดโรสปอร์ตนะเป็นสื่อในอิตาลีนะครับเขาบอกว่าโชเซ่มูรินโญ่เป็นแฟนตัวยงของยูเลียนทิมเบิลนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยแมนยูเคยขึ้นยูเลียนยื่นข้อเสนอในการเซ็นสัญญากับยูเลียนทิมเบิลในราคาสามสิบหกล้านปอนด์จริงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดีลนี้เนี่ยยังก็ยังไม่มีความชัดเจนแต่ประการใดนะครับก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับยูเลียนทิมเบิลเนี่ยฟันไดก็เคยให้สัมภาษณ์แล้วนะว่าทิมเบิลเนี่ยเป็นกองอากองหลังที่สดแค่ไหนนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ <coughs> ใครต่อเนี่ยอ๋อคริสเตียนโรเมโรนะครับคืออย่างนี้ครับคริสเตียนโรเมโรกับตัวของลิซันโดมาติเนสเนี่ยก็ติดทีมชาติอาร์เจนตินาเหมือนกันนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าสองคนนี้เนี่ยเล่นเกมในเกมที่เอาชนะจาเมกาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับก็ตัวของลิซันโดมาติเนสนะครับได้ออกมาชื่นชมเลยนะครับกองหลังของสเปอร์รายนี้นะครับก็คือตัวของอะไรนะคริสเตียนโรเมโรว่า โรเมโรเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสเปอร์โชคดีมากที่มีโรเมโรอยู่กับทีมนะครับในส่วนของโรเมโรเองเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณนะครับที่หลายๆคนเนี่ยให้กำลังใจอะไรประมาณนี้นะครับก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เ, เรื่องราวของ เดี๋ยวครับลายๆนิดนึงนะครับทอมบาร์เคร ทอมบาร์เครเป็นนักข่าวของ The Sun บางคนบอกสื่อ The Sun เชื่อไม่ได้ The Sun ก็บทความคล้ายกับแหล่งอื่นๆนั่นแหละคือการเขียนข่าวมันขายหลายสำนักไงแต่ทีนี้นะครับคอนเต้เขาบอกว่าเวลานี้เนี่ย คือเขามองว่าพูดในรายการกิมมี่สปอร์ตนะเขาบอกว่า คอนเต้จะอยู่กับ ทีมสเปอร์ต่อไปอีกไหม มันก็ในรายการเนาะเขาก็ตอบไปตอบมาคือ ใครที่อ่านบทความเนี่ยผมจะบอกว่าวันนี้นะ คอนเต้ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแต่ดูแนวโน้มนะ จะต่อได้นะครับสเปอร์จะต่อได้แล้วคอนเต้ก็ต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีในการสร้างทีมเพื่อคว้าแชมป์ให้แข็งแกร่งกว่านี้นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่า เรื่องราวของลูคัสมูล่านะครับก็ล่าสุดนะครับฮูลิโอคาซาเลสนะครับซึ่งเป็นประธานของสโมสรซาเปาโลนะครับก็ได้ออกมาปฏิเสธนะครับในการเซ็นสัญญากับลูคัสมูล่านะครับแหล่งข่าวที่สนับสนุนก็คือ Global Exporte นะครับรายงานว่า ลูคัสมูล่านะครับได้พูดคุยกับสโมสรที่จะย้ายไปเนี่ยสโมสรอะไรนะเอ่อ เดี๋ยวเขามาจากซาเปาโลใช่ไหมลูคัสมูล่าเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการย้ายทีมของเขาเนี่ยมันยังต้องรอเวลาอยู่นะครับแต่ก็ยอมรับนะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่ตัวของลูคัสมูล่าเนี่ยจะย้ายในซัมเมอร์หน้าที่ถึงนี้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เจมส์เมดิสันกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง key man ที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยรายการ บี บี ซี Radio Five Live เนี่ยเขาบอกนะครับว่าประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของเมดิสันเนี่ยในเกมที่แพ้สเปอร์เนี่ยก่อนที่จะเบรกทีมชาติเนี่ยโอ้โห คือเมดิสันยังคงมีฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอถึงแม้ว่าจะอยู่ท้ายตารางก็ตามนะครับเลสเตอร์เนี่ยแน่นอนตัวของเขาเนี่ยยิงไปสามประตูกับหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนามหกนัดและนัดที่เจ็ดก็ทำไปห้าแอสซิสต์ครับที่สำคัญก็คือเวลานี้นะครับเขาก็ต้องยังไงอะคือเป็นผู้เล่นหลักอะนะครับเป็นผู้เล่นหลักเมดิสันของเลสเตอร์ก็ไปก่อนนะครับถ้าผมเป็นเลสเตอร์นะผมจะไม่ขายนักเตะรายนี้เลยแหละนะครับก็รอดูกันนะครับว่าเมดิสันจะได้ย้ายมาอยู่กับสเปอร์หรือสเปอร์สนใจจะไปยื่นรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตไล่นิดนึงนะเขาพูดถึงฮาลันใช่ไหมเอ็ดริก เขาบอกว่าในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าถ้าจะหานักเตะในโลกนี้นะมาหยุดฮาลันได้ คุณต้องเซ็นสัญญากับเอ็ดริกนะครับ เอ็ดริกเองเนี่ยถ้าผมดูจากข้อมูลรายละเอียดนะตัวของเอ็ดริกเองเนี่ยอายุสิบหกปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับเอ็ดริกเนี่ยเป็นพรสวรรค์ชั้นยอดนะครับของทีมชาติบราซิลนะครับและทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเป็นพรสวรรค์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนะครับชาวบราซิลใช่อ่านึกว่าผิดไปแล้วเนาะทีนี้ ฮาลันเนี่ยแน่นอนเขาคือตัวอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่านักเตะที่สามารถต่อกรและเก่งระดับเดียวกับฮาลันได้ก็คือ เด็กคนนี้แหละนะครับก็คืออะไรนะอ่าเอ็ดริกนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ผมทำข่าวสรุปข่าวการย้ายทีมไปอ่ะ สโมสรเรอัลมาดริดสนใจอยู่นะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอับดุลเดียโรกันนะครับเป็นกองหลังของไลซิสนะครับล่าสุดนะครับตัวของเขาก็เปิดใจเนาะว่าเขาเสียดายนะครับที่ไม่ได้ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคือปารีสเองเนี่ยขายจริงๆนะพูดจริงๆเมื่อกี้ผมพูดไปเนี่ยคือบอกว่าเดียโรเองเนี่ยเคยอยู่กับปารีสนะครับได้แชมป์ลีกเอิงหนึ่งครั้งแต่ก็ถูกขายออกมาความหมายก็คือทีมเนี่ยไม่ได้การันตีความมั่นคงให้กับตัวนักเตะเลยนะครับว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันนะครับก็วันนี้นะครับเรื่องราวของแฮร์รี่เคนเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับในสื่อต่างประเทศเขาเขียนไว้ว่าเคนเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกนะครับและเข้าใจกันว่าตอนนี้นะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในสื่อเขาเปรียบเปรยว่า คือ ที่ที่บุนเดสลีกาเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาผูกขาดแชมป์มาเกือบทุกปีเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดมีนักเตะบางคนย้ายออกมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ทีมมันดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ หมดหรือยังเรื่องราวของคลับบุ๊กเหรอเรื่องราวเอ๊ะเดี๋ยวนะเรื่องราวของคลับบุ๊กใช่ไหมครับ โอเคผมยังไม่เอานะครับ ก็ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็มีการพูดถึงโดยอารันเชียเลอร์นะครับล่าสุดนะครับอารันเชียเลอร์นะครับก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าถึงเวลาที่อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สเปอร์จะต้องแข่งขัน top four อย่างจริงจังละนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแฟนสเปอร์ทราบนะประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับในช่วง เย็นๆวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของเอริกไดเออร์นะครับว่าเอริกไดเออร์ดียังไงนะครับเรื่องราวของโซยุนคูนะครับก็จะไปอยู่กับ ยูเวนตุสนะครับแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ย เดี๋ยวนะโซยุนคูเขาจะ เดี๋ยวไปไปมาลืมเฉยเลยนะครับไปคลิกปิดก่อนไงก็สุดท้ายนะครับสโมสรอินเตอร์มิลานเนี่ยจะเซ็นสัญญากับโซยุนคู นะครับแล้วก็จะปล่อยชากิเนียให้กับสเปอร์ดังนั้นตลาดเดือนมกราคมจับตาดูสถานการณ์นี้นะครับ เรื่องราวของริชาร์ลิสันนะครับก็กำลังไปได้ดีกับเกมทีมชาติแมนยูแล้วก็สเปอร์สนใจนะครับเจ้าตัวก็คือยูเลียนทิมเบอร์นะครับแล้วก็เรื่องราวของใน Instagram นะครับลิซันโดมาร์ติเนสก็เหมือนกับคือยังไงอะชื่นชมนะครับคริสเตียนโรเมโรของสเปอร์มากๆเลยในเกมทีมชาตินะครับแล้วก็เรื่องราวของ ใครอีกเนี่ยโอ้โหวันนี้เรื่องราวเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เล่าเรื่องราวภายในสโมสรนะครับเรื่องราวของแฮร์รี่เคนกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับแต่แฟนสเปอร์คงไม่อยากจะเห็นเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเจมส์เมดิสันนะครับก็น่าจะเป็น playmaker ตัวที่อะไรนะ ตัวของที่เอริกเทนแฮกต้องการนะครับก็ข่าวสเปอร์ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรสเปอร์ทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ